สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บูนสามวาก็พาท่านมาชม พระกริ่งชินบัญชรนะครับ แต่ไม่ใช่รุ่นปี 17 นะครับเป็นรุ่นปี 37 นะครับเรียกรุ่นมงคลศิลาฤกษ์นะครับ กริ่งรุ่นนี้นะครับหนังสือเซียนพระก็สร้างแจกสมาชิกนะครับ แล้วก็ผู้ที่ซื้อหนังสือเซียนพระในยุคนั้นนะครับ หนังสือเล่มนั้นน่าจะเล่มละ199 บาทนะครับแถมพระกริ่งชินบัญชร1องค์นะครับผมก็เช่ามา1องค์นะครับ ก็มาเป็นต้นแบบ แล้วตอนหลังๆผมก็มาเจอตามสนาม ก็เช่ามาอีกนะครับซึ่งก็ราคาหลักร้อยนะครับช่วงนั้นก็ไม่แพงนะครับผมเห็นว่าพุทธลักษณะสวยงามนะครับก็ น่าเช่าหาเก็บไว้แล้วก็ราคาไม่สูงนะครับแล้วก็ มีการต่อโค้ดถึง2ตัวนะครับโค้ด อิกับโค้ดศาลานะครับ ซึ่งหนังสือเซียนพระนี่ท่านก็เขาก็สร้างโดยถอดแบบจากกริ่งหลวงปู่ทิมนะครับชินบัญชรหลวงปู่ทิมปี 17เนี่ยแต่ว่าขนาดจะเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีชนวนมวลสารเก่าของ หลวงปู่ทิมเนี่ยผสมรวมไปด้วยนะครับและส่วนหนึ่งเนี่ยก็ถวายวัด ให้เช่าบูชาเป็นรายได้เข้าวัดไปด้วยนะครับสมัยนั้นก็มีหลวงพ่อเชยนะครับแล้วก็มี คณาจารย์ปลุกเสกเนี่ยก็มีหลวงพ่อสาครหลวงพ่อศิลป์ หลวง ปู่คล่ำหลวงพ่อเชยนะครับร่วมกัน ปลุกเสกนะครับพระกริ่งรุ่นนี้ พระกริ่งรุ่นนี้ก็ น่าเก็บสะสมเหมือนกันนะครับราคาก็ประมาณ พันเศษๆนะครับแต่มีบางร้านก็อาจจะให้เช่าแพงกว่านี้ก็มีนะครับ เนื้อหามีหลายแบบหลายโซนนะครับก็มีทั้ง โซนเนื้อเข้มเนื้ออ่อนเนื้อเหลืองนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อเข้ม นะครับ อันนี้เนื้อเข้ม อาจจะเนื่องจากการสัมผัสนะครับการสัมผัสมากก็ จะมีโค้ดนะก้นก็เป็น โค้ดนะนะครับแล้วก็มีโค้ดศาลา นะครับ องค์นี้ก็เนื้อจัดทีเดียวนะฮะ อันนี้ผมมองแล้วโอ้โหทำไมเนื้อจัด เนื้อเหมือนกับนวโลหะเลยนะอันองค์นี้เนื้อค่อนข้างจัดนะครับ ก็เหมือนกันนะครับข้างล่างก็มี โค้ดนะโค้ดศาลา นะครับองค์นี้เนื้อจะ แก่ทองเหลืองนะครับองค์นี้ แต่ก็พุทธลักษณะสวยงามนะฮะเห็นไหม สวยงามทีเดียว องค์นี้สวยงามมากเลย นะครับโค้ดก็ชัดเจนดูง่ายนะ ข้างหลังก็มีทั้งฝาอุดกิ่งแล้วก็มีโค้ดศาลานะครับ องค์นี้จะออกทองเหลืองหน่อย แต่ก็ดูไม่ยากนะเห็นไหม หน้าตาท่านก็สวยงามนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับเนื้อทองผสม ก้นก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็สวย ผมชอบมากเลยนะครับพุทธลักษณะของพระกริ่งชินบัญชรเนี่ย มีความสวยงามนะครับ นี่ก็มีโค้ด นะครับอุ๊ย ขออภัยครับ นะครับกิ่งทั้ง5องค์นี้ผมก็เก็บรักษามา นานทีเดียวนะครับตั้งแต่ เก็บ แปลกนะฮะการเช่าพระเนี่ยถ้าเจอองค์ไหนแล้วก็จะเจอบ่อยๆนะฮะ ช่วงที่ผมเจอเนี่ยผมจะเจอติดๆกันเลยนะครับ แต่พอช่วงที่ ไม่เจอแล้วเนี่ยก็จะไม่เจออีกเลยนะเพราะว่าคนคงเก็บกันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ ผมเก็บตอนนั้นเนี่ยคนอาจจะยังไม่ค่อยเก็บกันเท่าไหร่นะครับ พอหลวงปู่ทิมดังเนี่ย ก็หาไม่ได้แล้วนะครับพระกิ่งรุ่นนี้ ราคาก็ขยับราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งพระหลวงปู่พิมพ์แรงขึ้นเนี่ย พระรุ่นต่อๆมาก็จะ หายไปจากสนามเลยนะครับไปอยู่ในมือของนัก สะสมนักเซียนพระกันหมดแล้วนะครับ องค์นี้ผมเก็บมาได้ไงไม่ทราบตั้ง5องค์นะครับก็ยังแปลกใจ ก็ดีใจนะครับที่เก็บมาได้ ท่านใดสนใจนะครับอยากจะแบ่งปันจากผมก็ยินดีนะครับ ทักเข้ามาได้นะครับ วันนี้บูนสามวาก็ขอลาไปก่อนนะครับขอให้ท่านเฮงๆรวยๆปังๆนะครับ ขอบพระคุณครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ